สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สอง ทุกๆคนวันนี้ก็กลับมาเจอกับครูแนนอีกแล้วนะคะในคาบวิชาดนตรีเนาะวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเกี่ยวกับภาษาท่านะคะหรือว่านาฏยศัพท์หรือภาษาทางนาฏศิลป์ไทยนั่นเองค่ะเราจะใช้ท่าทางทางนาฏยศัพท์เนี่ยสื่อสารความหมายให้แก่ผู้ชมได้รู้ค่ะและจะมีท่าอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ท่าแรกเราจะเรียกท่านี้ว่าท่ามองนะคะมือข้างใดข้างหนึ่งนะคะจีบหงายที่ระดับชายพกหรือว่าหัวเข็มขัดนั่นเองค่ะส่วนมืออีกข้างหนึ่งเนี่ยจีบลงไปที่ด้านหลังนะคะแขนตึงใบหน้ามองไปข้างเดียวกับมือที่จีบที่ระดับชายพกหรือว่าหัวเข็มขัดนั่นเองค่ะเท้าทั้งสองนะคะยืนในลักษณะเท้าไขว้ค่ะ ท่าต่อไปนะคะก็คือท่าโกรธนั่นเองค่ะใช้ฝ่ามือนะคะสีข้างแก้มค่อนไปด้านใบหูนะคะแล้วกระชากลงเบาๆค่ะหมายถึงการเคืองใจถ้ากระชากแรงๆก็หมายถึงว่าโกรธมากๆค่ะ เรามาต่อกันที่ท่าต่อไปนะคะนั่นก็คือท่าดีใจนะคะมือซ้ายเนี่ยจีบคว่ำชี้นิ้วไปทางขวานะคะที่ระดับริมฝีปากมือขวาจีบหงายระดับชายพกหรือว่าระดับหัวเข็มขัดนะคะวางเท้าซ้ายเนี่ยเหลื่อมไปทางด้านหน้าเอียงศีรษะไปทางด้านซ้ายนะคะเล็กน้อยนะคะแทนความหมายว่าดีใจค่ะ เรามาต่อกันที่ท่าต่อไปนะคะนั่นก็คือท่าปฏิเสธนั่นเองนะคะยกมือขวานะคะตั้งวงวาดแขนไปทางด้านข้างลำตัวค่ะพร้อมกับเอียงลำตัวเล็กน้อยนะคะมือซ้ายจีบหงายระดับหัวเข็มขัดเท้าขวาวางด้านหน้าแทนความหมายว่าไม่หรือว่าปฏิเสธนั่นเองค่ะ ในวันนี้ครูมีการบ้านให้ทำสักเล็กน้อยนะคะโดยให้นักเรียนเนี่ยเลือกภาษาท่านะคะแล้วเขียนเติมลงในช่องว่างให้มีความหมายสัมพันธ์กับสถานการณ์ค่ะ อย่างเช่นข้อหนึ่งนะคะคุณแม่ซื้อของเล่นให้เราควรจะเลือกข้อ A โกรธข้อ B ปฏิเสธข้อ C ดีใจหรือว่าข้อ D มองคะ นักเรียนก็ทำการบ้านตามนี้เลยนะคะที่สำคัญอย่าลืมเขียนวันที่ด้วยนะคะ ในวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ